ครับตอนนี้เราก็อยู่ที่เขตหนองจอกใช่ไหมพี่ต๋องแต่ว่าวันนี้เราจะไปไหนกันเราจะไปบ้านกัลยาณมิตรกำไรบุญ แล้วเราจะไปกันยังไงเนี่ยครับเราได้โจทย์มาว่าบ้านกัลยาณมิตรกำไรบุญเนี่ยอยู่ที่เขตหนองจอก แล้วเราต้องนั่งซาเล้งเข้าไป
ได้ที่คัน
ตอนนี้ที่เขาเรียกว่าซาเล้ง แต่พี่ต๋องครับพี่ต๋องสังเกตไหมว่าประชากรที่นี่ส่วนใหญ่จะเป็นชาวมุสลิมครับเขาบอกว่า เขตหนองจอกนะครับเมื่อก่อนเคยเป็นอำเภอหนองจอกครับแล้วก็เมื่อมีการจัดตั้ง ขึ้นเมื่อปี 2440 ในสมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว นะครับแล้วก็ซึ่ง จะเป็นกลุ่มแรกๆที่มาตั้งถิ่นฐานอยู่ที่นี่ครับจะเป็นชาวมุสลิมที่อพยพมาจากหัวเมืองใต้ เราจะเห็นว่าแถวเนี้ยจะมีแต่ชาวมุสลิมเป็นส่วนใหญ่
80% เลย
ใช่ครับ 80% เลยเขาจะอพยพมาแล้วเขาจะมาตั้งถิ่นฐานอยู่ที่ริมคลองแสนแสบ วันนี้เราจะไปดูคลองแสนแสบกันพี่ๆเคยเห็นคลองแสนแสบไหมครับเน่าหรือเปล่าไม่รู้นะครับแต่ผมว่า เราต้องไปดูเองเลยแต่คลองแสนแสบอยู่ตรงไหนครับ ผมว่าตามทางนี้ไหม ที่ข้างหน้ามีสะพานข้ามคลองด้วยครับ ผมว่า คลองแสนแสบหรือเปล่ารถเยอะมากนะครับที่นี่เดี๋ยวระวังพี่จ่องว่านี่หรือเปล่าคลองแสนแสบอะ
น่าจะใช่
ผมว่าน่าใช่นะ
อ๋อนั่นไง คลอง
เฮ้ย
แสบ
จริงด้วย สะพานข้ามอ้าวไม่ใช่สะพานคลองแสนแสบ
เอาดมนี่เหม็นไหม
ไม่มีกลิ่นเลยครับ
กินได้ไหมครับ
ก็จืดๆนะครับมันไม่เค็มอะ
<laughs> กินเหรอ
มันต้องพิสูจน์ผมว่าน้ำมันใสดีนะครับพี่มาดูดิมีตะไคร่น้ำด้วยเฮ้ยมีปลาด้วยครับปลาผมว่ามันน่าจะเป็น อันนั้นมันเป็นในเมืองหรือเปล่าครับผมว่าชาวบ้านเขาก็ใช้น้ำจากคลองนี่นะครับกลิ่นก็ไม่มีนะครับแล้วรู้สึกว่าจะสมบูรณ์ด้วยครับแถวนี้คนพื้นเมืองส่วนใหญ่นะครับจะเป็นเชื้อสายมาเลไม่ว่าจะพวกเขาจะทำอะไรนะครับมือทั้งสองข้างของเขาจะคอยปัดยุงอยู่เสมอเป็นที่มาที่ชื่อว่าคลองแสนแสบเพราะว่ายุงมันกัดแล้วก็ปัดเกาจนแสบไปทั้งตัวเลยครับผมว่าน่าจะเยอะจริงๆครับดูจากสภาพคลองแล้วตอนช่วงเย็นผมว่า สงสัยอยู่ไม่ได้เหมือนกันแถวนี้ งั้นไหนๆเราก็มาถึงหนองจอกแล้วใช่ไหมพี่ต๋อง
ใช่
เดี๋ยวเราให้ลุง คนขับรถเนี่ยพาเราไปชม มัสยิดดีกว่า เนาะงั้นเดี๋ยวให้ลุงพาไปชมมัสยิดด้วยครับ
กำลังจะพาไป
แถวนี้ คนที่ดูแลที่เนี่ยครับเรียกว่าคือเป็น
เป็นเสียเขาเรียกถ้าตามศาสนาอิสลามเขาเรียกเสียคนดูแล
เสียนะครับคือ มีหน้าที่ดู
แต่ลุงก็ไม่รู้นะว่าคนไหน
อ๋อคือถ้าตามแต่ละมัสยิดนี่ก็จะมีคนดูแล
ใช่มี
คือจะไปทำหน้าที่นำละหมาดด้วยหรือเปล่าครับ
ก็ไม่ใช่ฮะ
จะมีคนอ๋อ
เขาเรียกว่าเหมือน เขาเรียกว่าอิหม่ามอิหม่ามเนี่ยหมายความว่าเขาจะเป็นผู้นำ
เป็นผู้นำ
ผู้เดียว
ผู้เดียวนะ
คือเสียก็จะเป็นคนดูแลทำความสะอาด เขาจะมีหน้าที่
ที่นี่ นี่มาสวดมนต์กันใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
นี่
เดินเข้าไปข้างในคะ
ผมสองคนเข้าไปได้อะครับ
ได้ค่ะได้
พี่ต๋องสงสัยเราอาจจะได้พักที่นี่แล้วแหละ
พาน้องเข้ามาสวดมนต์ด้วยค่ะน้องเขาอยากจะมาสวดมนต์นะคะ
อ๋อค่ะยินดีต้อนรับเลยค่ะ
สาธุค่ะ
ครับขอบคุณครับ พี่ต๋อง ข้างในนี้แล้วครับที่นี่จัดสวดมนต์ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
จัดทุกวัน
ทุกวันพุธค่ะ
พุธ
ค่ะ
พี่ต๋องวันนี้โชคดีแล้วคือนี่มีกิจกรรมอะไรบ้างครับที่เนี่ยครับ
ก็มีสวดมนต์ทำวัดเย็น นั่งสมาธิแล้วก็ สวดสรรเสริญหลวงปู่ค่ะ
ครับผม
ก็มีหลายกิจกรรมนะน้องลองขึ้นไปร่วมกิจกรรมดู
งั้น ผมก็ขึ้นไปได้ใช่ไหมครับ
ได้ค่ะได้ค่ะ
ได้ ไปพี่ต๋อง
ค่ะ
สาธุชนส่วนใหญ่ที่มาก็เป็นคนที่ไม่ได้เข้าวัดเราก็ส่วนใหญ่ก็ไม่ได้ไปเลย
อืม อืม อืม
บางคนก็ยังไม่รู้จักวัดแต่ซึ่งว่าเรามาทำตรงนี้เราก็ บางคนพอได้มาแล้วก็ได้ชักชวนเขาเข้าไปที่วัดด้วยเราก็เป็นความภาคภูมิใจ
อืม
ของเราอีกส่วนหนึ่งแล้วก็อย่างที่ทุกท่านรู้ว่าที่เราอยู่ตรงนี้ก็พื้นที่ 80% เป็น
ครับ
มุสลิมเป็นอิสลาม
ครับ
ซึ่งเรามาทำตรงนี้เราก็ถือว่าเราก็ต้องต่อสู้ไหมไม่ได้ต่อสู้เพราะว่าทาง ส่วนใหญ่ก็คือเป็นพี่น้องมุสลิมหรือว่าชาวพุทธเราก็พอจะอยู่ร่วมกันได้
มีอะไรก็ช่วยเหลือกัน
ใช่ครับไม่รุนแรงจนเกินไปแต่เผอิญว่าเรามาโชคดีเราได้ทำตรงนี้เราก็เหมือนกับว่าที่คนรอบข้างไม่ค่อยมีผลกระทบทั้งที่บ้านก็ติดกันกับของเราเนี่ยอิสลาม
ครับ
เราก็ได้เกื้อกูลกันมานะคะ เลยเป็นแรงบันดาลใจที่ว่าทำให้เราเนี่ยจะต้องทำต่อไป ค่ะก็มั่นใจในบุญนะคะ ก็ภูมิใจมากเลยค่ะที่สาธุชนก็มา ใกล้ไกลก็มีแล้วค่ะตอนนี้แต่ก่อนนี้เรายังหวังแต่ทางไกลเพราะใกล้คงจะหายากแต่เดี๋ยวนี้ใกล้ไกลก็มากันแล้วค่ะ ก็มากันเรื่อยๆแม้แต่คนในบ้านที่เป็นมุสลิมก็ช่วยเหลือเกื้อกูลกัน คือก็มาช่วยกันสร้างบารมี เขาก็ได้ทำบุญร่วมกับเราด้วยค่ะ
คนในหมู่บ้านเขามาสวดกันก่อนแล้วก็ชวนว่ามาสวดมนต์คือทำนองเดียวกันนะคะคือไม่ได้บอกอะไรหรอกคิดว่ามาสวดมนต์มาถึงเอ๊ะไม่เห็นมีวัดเลยอันนี้เรื่องจริงๆแต่พอมาทดลองแล้วนะรู้ว่าที่นี่เป็น บ้านกัลยาณมิตรของเหมือนกับของธรรมกายจริงๆเราไม่เคยสนใจธรรมกายใช่ไม่เคยรู้จักเนี่ย
โดยส่วนตัว ถึง ขนาดที่ว่าที่บ้านจะมีช่องทีวีใช่ไหมคะหนูเคยกดไปโดนนะแบบว่าเห็นนะพระนั่งสมาธิกันเต็มเลยหนูก็พยายามมองว่ามันคืออะไรแม่ผ่านมาเฮ้ยธรรมกายแม่เปลี่ยนช่องเลยหนูก็แบบเอ้ายังไม่รู้เลยอ่ะเขาทำอะไรกัน
จริงรู้สึกมีคนชวนเอาไว้ก่อนอะไรเงี้ยในใจลึกๆไม่ยุ่งด้วยพอมาสวดมนต์นั่งสมาธิเจอพระอาจารย์ที่แบบมีความรู้อ่ะที่นี่นะแบบโอ้ยคุณพี่เพียงเพนกับคุณอุไรดีมากเหมือนกับสอนเราแนะเราอะว่าเราต้องรู้จัก บุญนะเราต้องรู้จักทานเราต้องรักษาศีลนั่งสมาธิคือต้องครบคือแนะให้เราเอาทวีบุญไปทำทุกวันทำต่อเนื่องส่งไปวัดธรรมกายเหมือนกับมันเปิดให้เรารู้ว่าอ๋อที่นี่เขามีดีเกินที่เราคิดนะเรามัวแต่ไปฟังคนอื่นเรามาเห็นเองแล้วเริ่มต้นเลยคือได้ความสุขที่สุขมากอยู่ที่นี่นะในความรู้สึกเราชีวิตเราเปลี่ยนตัวเราได้เลยอะ
จากที่ได้มาเมื่อกี้เห็นที่บ้านกัลยาณมิตรที่นี่
ครับผม
มีสวดมนต์มีทำวัดเนี่ยเมื่อกี้พี่ไปสวดมนต์เป็นไงบ้างครับวันนี้
ก็ สวดมนต์ทำวัดเย็นที่นี่ก็โอเคนะครับสวดแล้วก็ทำให้เราจิตใจเรารู้สึกเย็นสบายแล้วก็เหมือนกับเราได้บุญมาครั้งแรกก็ประทับใจเลยได้มานั่งสมาธิถือศีลห้าธรรมดาผมเป็นคนไม่ได้ถือศีลห้าครับก็คือพูดง่ายคือศีลไม่ครบอ่ะมีข้อ2ข้อแต่มาทำปฏิบัติธรรมที่บ้านกันนี่ผมทำให้ผมมีความตั้งใจมากขึ้นที่จะอยากจะถือศีลห้าให้เต็มศีลห้าและทุกวันนี้ก็คือไม่กินเหล้าครับไม่สูบบุหรี่ไม่เล่นการพนันศีลห้าเต็มเปี้ยครับแล้วก็พยายามจะให้ครอบครัวผมครับคือทั้งภรรยาแล้วก็ลูกแล้วก็แม่ยายให้ทุกคนในครอบครัวให้ถือศีลห้าให้ได้ทุกคนครับ
ครับ นี่พี่มากันทั้งบ้านเลยใช่ไหมครับ
มาทั้งครอบครัวเลยครับ
มากันทั้งครอบครัวเลย
ครับผม
แฟนผมเขาแนะนำให้มาอีกทีหนึ่งแต่ก่อนแฟนผมเข้ามาก่อนแล้วเขาก็มาบอกผมว่าให้มาผมก็เลยมาแล้วรู้สึกดีขึ้นมากๆครับสมัยก่อนที่ผมยังไม่ได้มาที่นี่ผม
ครับ
ทำอะไรก็ไม่ขึ้นแย่ไปหมดทุกอย่างขับรถก็ไม่ได้เงินพอมาได้ที่นี่สัก 5-6 เดือนมันก็จะดีขึ้นไปเรื่อยๆทุกวันนี้ก็โอเคแล้วครับดีขึ้นมากๆเลย
พี่มาทำไมครับ
เออพี่ต๋องเรามาทำไมครับพี่หลงมา
แล้ว อ๋อพี่หลงมาเหรอครับ
ใช่ครับ
หลงแล้วมาทำอะไรที่นี่ครับ
พี่ก็หลงมาไม่รู้ว่าที่นี่เขามีอะไรครับแล้วเรามาทำอะไรที่นี่
อ๋อ อ๋อมาจำศีลครับ
จำศีล
ครับ
ทำอะไรบ้างครับ
ก็คือสวดมนต์ไหว้พระแล้วก็พูดเกี่ยวกับศีลห้าอาราธนาศีลนะ
ห้าอาราธนาศีลสวดมนต์ไหว้พระ
ครับ
มะหมี่ครับเมื่อกี้พี่เห็นมะหมี่อยู่ข้างบนนั่งสมาธิสวดมนต์เรามาตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ยกี่วันกี่เดือนกี่ปีแล้ว
มา2-3 เดือนแล้วค่ะ
2-3 เดือนแล้วเมื่อกี้เป็นไงครับสวดมนต์แล้ว
ก็สบายใจดีค่ะ
มาสบายใจมาทุกอาทิตย์เลยไหม
ทุกอาทิตย์ค่ะ การเรียนได้เกรดดี อ่านเข้าใจขึ้น และก็เรียนเข้าใจขึ้น
หลังจากการที่มาที่บ้านกันนี่ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
เมื่อกี้หลับหรือเปล่าตอนนั่งสมาธิ
ไม่หลับ
ไม่หลับนะ
เนื่องจากว่าคนงานของเขาเนี่ยส่วนใหญ่นะอาจจะเป็น 90% เป็นคนอิสลามแต่เขาก็ช่วยงานตลอดนะอยู่เบื้องหลังในการทำงานทุกอย่างนี่เด็กอิสลามทั้งนั้นนะเตรียมงานเตรียมอะไรอยู่ข้างหลังแต่ว่าเขาก็ยังไม่ขึ้นมาสวดกับเรา
ครับ
จุดหมายสำคัญของเราก็คืออย่างน้อยก็ให้เขาเห็นให้เขารู้ว่าเราทำอะไรชาวพุทธเขาทำอะไรแต่เขาก็เลื่อมใสนะใจเขานะเลื่อมใสตามเท่าที่ผมสังเกตดูนะมีหลายคนเขาก็อินมากเขาแล้วก็ตามไปวัดด้วยนะตามไปวัดอิสลามอะวัดด้วยผมมาเห็นแล้วผมก็ภูมิใจในฐานะที่ว่าเราก็เข้าวัดมานานแล้วก็เชิญชวนเขาก็คุยกันก็เป็นผลสำเร็จ
ไปวัดด้วย
คือว่าผมว่าศูนย์ปฏิบัติธรรมเนี่ยมัน เป็นแสงสว่าง ที่เป็นแสงสว่างเล็กๆอ่ะที่จะคอยจุดประกายครับที่อยู่ท่ามกลางหมู่ ประชาชนที่เป็นชาวต่างศาสนาเป็นชาวมุสลิมครับ ถึงแม้ว่าที่เนี่ยมันจะเป็นเขต โบราณของเขาที่เขาย้ายมาแล้วแต่เราก็แผ่นดินไทยมันก็ต้องมีพุทธศาสนาอยู่ใช่ไหมครับนี้ถือว่า บ้านกัลยาณมิตรกำไรบุญเนี่ยถือว่าเป็นจุด ประกายเล็กๆหนึ่ง
ใช่
ใช่ครับที่
ถูกต้องแล้วครับ
ให้กับชาวพุทธที่ในพื้นที่ครับได้
ใช่นะครับ
มาสั่งสมบุญ
นะครับ
ยังไงก็พุทธศาสนาก็ต้องอยู่คู่แผ่นดินไทย วันนี้เราก็
รู้สึกเพลียแล้ว
รู้สึกเพลียแล้วก็อิ่มบุญมากเลยครับ
ใช่
ประทับใจด้วยครับแล้วก็งั้น วันนี้เราก็ต้อง ได้เวลา เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะไปที่ไหนกันต่อนั้นก็ติดตามชมนะครับ
ไปไป
<laughs>